สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สอศ.ส่งเด็กอาชีวะเข้าฝึกทำงานในการบินไทย เพื่อสร้างประสบการณ์และเป็นการเตรียมความพร้อมในการทำงานในบริษัทชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาเข้าฝึกอาชีพในสถานประกอบการของนักศึกษาสาขาวิชาช่างอากาศยานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้บริหารระดับสูงบุคลากรสอศ.และนักศึกษาอาชีวศึกษาเข้าร่วมพิธีพร้อมด้วยนายเชิดพันธ์โชติคุณประธานเจ้าหน้าที่สายช่างบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนายทองสุขชมพูนุชรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ส่วนซ่อมบำรุงอากาศยานบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนบรรยายพิเศษเกี่ยวกับโอกาสการจ้างงานของบริษัทการทำงานในสายการบินแห่งชาติและแรงบันดาลใจการทำงานช่างอากาศยาน เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานำนักศึกษาสาขาวิชาช่างอากาศยานรุ่นที่สามจากห้าสถานศึกษารวมห้าสิบหกคนเข้าฝึกอาชีพในบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ได้รับการรับรองให้เป็น Maintenance Repair and Overhaul หรือ เอ็ม อาร์ โอ จากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย เป็นการฝึกอาชีพแบบเข้มข้นและเข้มงวด ทั้งในเรื่องความรู้ความชำนาญในงานซ่อมบำรุงอากาศยาน ความปลอดภัยความรับผิดชอบและความมีระเบียบวินัย การฝึกจะมีชั่วโมงฝึกทั้งสิ้น หกร้อย ชั่วโมง ใช้เวลาในการฝึกทั้งสิ้น หนึ่งร้อย วันทำงาน ระหว่างวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ได้จัดอบรมหลักสูตรที่ได้มาตรฐานเพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานให้กับนักศึกษาจำนวน หก หลักสูตร และเมื่อนักศึกษาผ่านการอบรมและการทดสอบจะได้รับใบ certificate สามารถนำไปต่อยอดในการทำงานในอนาคต รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยต่อไปว่าการเข้าฝึกอาชีพในครั้งนี้จะสร้างประสบการณ์และเป็นการเตรียมความพร้อมในการทำงานในบริษัทชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันมีความต้องการกำลังคนสมรรถนะสูงและได้รับการรับรองในระดับมาตรฐานสากลจึงเป็นโอกาสให้นักศึกษาอาชีวศึกษาจบมามีงานทำทันทีค่ะ